สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินตะขุดทุกคนนะครับผมมื้อนี้กะมาพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมพี่น้องกับบรรยากาศตอนแลงๆนะครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาบรรยากาศเสียงแมงงองแงงฮ้องนะครับผมกับนี่นะครับผมบรรยากาศทั้งหลังก็เป็นพระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะครับผมมื้อนี้กะพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมแน่อยู่แน่กินดีผมเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมมื้อนี้น้องนาวินได้หอยมาพี่น้องเป็นหอยปังหอยเชอรี่หอยโข่งหอยขมร่วมกันพี่น้องนี่ พี่น้องเอ้ยหน่วยบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหันเป็นตาแซ่บแห้งตึงๆบ่ตึงจอยๆตึงๆจอยๆนี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผมก็น้ำจิ้มแจ่ว เจิมถาดใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้น้องวินได้ถาดใหม่นี่ครับผมน้ำจิ้มแจ่ว ใส่ละไม้จิ้มเฮานี่ล่ะพี่น้อง แก้มผักสลัดแก้วสลัดสลัดรัสเซียบ่หรือเพิ่นว่า <laughs> นี่นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ช้อนอยู่ไหนน้อ นี่ครับพี่น้องแกะลงเลย นี่ครับผมพี่น้องใส่ก้นส่วนเดียวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวคำแรกนาวิน ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนเด้อ นี่พี่น้องเออโธ่ เออเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยกินข้าวหลุมหลานเด้อบ่มีข้าวดอกมีแต่หอย นี่พี่น้องครับผม นี่โอ้โธ่ แตงก็ขอเอาน้ำมากินกับน้องนาวินเด้อครับผม อื้อหือ แซ่บคักพี่น้องมื้อนี้ เมนูบ่มีข้าวเด้ครับ ใช้เลยครับ ตึงๆเลยพี่น้องนอนนิดหน่อยก็มีนี่ บรรยากาศตอนแลงๆนะครับ บางน้อยก็ตัวน้อยๆ นี่ครับ อ๋อ เพิ่นล่องรถล่ะครับพี่น้อง ครับผม แซ่บคักพี่น้อง อืม พี่น้องครับ แกะลงแจ่วเลยครับ นี่ ทำไมเก่าบ่ได้ โอ้โหตัว สาประมาณสี่หน่วยพี่น้องพอดีคำหนึ่งครับ ครับ อื้อหือ น้องตัวเล็กๆครับพี่น้อง บรรยากาศกะ ยามกลางเว้นฮ้อนฮ้อนครับพี่น้องทั้งฮ้อนทั้งแดดแต่ว่าบัดยามกลางคืนผัดหนาวเด้ครับบัดที่ยามมื้อเช้า นี่ เห็นว่าหน่อยๆตัวใหญ่ อีกหนึ่งตัว บางตัวก็ตัวน้อยๆพี่น้องบางตัวก็ขี้มบ่ถึง มันเข้าเลือก ไปจังสิ สาธุ กรอบหวานดีครับ หน่วยเล็กๆหนึ่งก็มีอันน้ำเพิ่น เนาะ ตัวกระจกบ่ถึง อืม ต้มสีหอมของเครื่องเทศจักหน่อย น้อยนิดหน่อย หอม หอมหัวจิงไข่พี่น้องต้มหัวจิงไข่หอม ใบกูดนี่จักหน่อยครับผม นี่ตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้อง น้ำจิ้มจนเบิด ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่โอ้โห หอยโข่ง นี่ครับผมโอ้ตัวใหญ่ เออ ผักสลัดตัวนี้จะกรอบหวาน จิ้มเบิดแล้วพี่น้อง ก็คือ ผักสลัดอีกแบบหนึ่งขม แซ่บขึ้นพี่น้อง เอ้า อย่างน้อกัดกันวันนี้ครับ เจ้าเบิดเลยพี่น้อง แซ่บคัก
นี่เธอทิ้งแล้วเหรอ
กรอบหวาน อืม ต้มเมกะน้อยเติงแหน่บ่เติงแหน่ครับพี่น้อง บอกว่าแซ่บอีหลีพี่น้องหอมหอมเครื่องสมุนไพรที่เพิ่นต้มนะครับผม กับน้ำจิ้ม กะเมนูมื้อนี้กะเป็นต้มหอยปังหอยเชอรี่หอยขมใส่กันนะครับแซ่บครับผม ไอ้ไอ้คือสีน้ำลายไหลเขาน้องนาวินนี่เด้อครับดะน้องนาวินสุดท้ายนี่กะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผม ที่คอมเมนต์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจน้องนาวินนะครับผมกะ มาย่อมไล่คือเก่าครับวันนี้กะเป็นหนึ่งต้มหอยกับเจ้า แซ่บๆแก้มผักสลัดหวานๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้เมนูมื้อนี้ที่ผมเอามาฝากพี่ฝากน้องกะสิเป็นง่ายๆนะครับขอลาพี่และน้องเพียงเท่านี้น้องนาวินกราบสวัสดีครับผม